ตอนนี้นะคะเป็นข่าวดังในสปป.ลาวเลยค่ะ มีคนลาวมาบอกนะ บอกว่าเดือนก่อนเนี่ยค่าไฟยัง 4 ล้านกว่ากีบ แต่พอมาเดือนนี้อยู่ดีๆ ค่าไฟขึ้นไป 12 ล้านกีบ 12 ล้านกีบแบบปลายๆ ด้วยนะ ซึ่งสาวลาวคนนี้นะคะ ถึงกับบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือจะปิดร้านหนีแล้วนะ คือจะไปทำงานที่อื่นละ เพราะว่าถึงทำอะไรต่อเนี่ยก็ไม่พอ แค่จ่ายค่าไฟในลาวเนี่ยก็แย่ละ มีคนลาวหลายคนเลยนะคะมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องค่าไฟในลาวเนี่ยที่พุ่งสูงขึ้นเยอะๆ บางคนบอกว่า ล่าสุดค่ะก็ได้มีตัวแทนของ สส. ลาวออกมาพูด บอกว่าถึงแม้ในลาวเนี่ยจะมีเขื่อนเยอะ แต่ว่าลาวเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของเขื่อน คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็คือประเทศไทย เพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีเขื่อนผลิตไฟฟ้า แต่ไฟฟ้านั้นคนลาวก็ต้องไปซื้อจากไทยอยู่ดี บางคอมเมนต์นะคะ คนลาวบอกว่าทั่วประเทศเดือนนี้ค่าไฟแพงขึ้นเป็น 3 เท่า วิธีแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนคืออะไรเหรอ เสียค่าไฟทุกๆ เดือน ปกติเนี่ยเสียเดือนหนึ่งเกือบ 200,000 แต่มาเดือนนี้ต้องเสียค่าไฟ 1 ล้านกว่ากีบ ไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวบอกว่าเดือน 3 เนี่ยยังเสียค่าไฟอยู่ที่ 390,000 กีบ พอมาเดือน 4 ค่าไฟกลายเป็น 700,000 กีบ พอเดือน 5 ออกมาแล้วค่าไฟตกใจมาก กลายเป็นล้านกว่ากีบเฉยเลย ซึ่งตอนนี้นะคะทางการลาวค่ะ เขาก็ได้ออกมาบอกว่า ถ้าเกิดพี่น้องลาวคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าไฟ สามารถโทรไปที่สายด่วนได้เลยนะจ๊ะ รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวที่เบอร์ 1199 คนลาวหลายคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าจะให้โทรไปทำไมอะ โทรไปก็ไม่มีคำตอบอะไรให้อยู่ดี โทรไปก็มีคำตอบแค่ว่าค่าไฟเท่าไหร่ก็คือจ่ายมาตามบิลเท่านั้นแหละ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ สปป.ลาว เป็นประเทศที่ได้รับฉายาว่าแบตเตอรี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าขณะนี้ค่ะ น่าสงสารจังเลยว่าคนลาวหลายๆ คนกำลังมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าแพงขึ้นเท่าตัว แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทางการลาวก็ได้เตรียมการชี้แจงเป็นหนังสือว่าจะมีการปรับไฟฟ้าขึ้นทุกเดือนตั้งแต่ปี 2025 จนถึง 2026 จะทยอยขึ้นค่าไฟเรื่อยๆ เลยค่ะ มีคนลาวบางคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าแบบนี้เนี่ยแนะนำว่าให้คนลาวและรัฐลาวต้องไปขอร้องติดต่อกับทางฝั่งไทย เรื่องการขายไฟฟ้าให้กับลาวในราคาที่ปรับใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนไทยเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องลาว มองเป็นบ้านพี่เมืองน้อง อย่างน้อยถ้าเกิดคนไทยลดราคาค่าไฟให้ รัฐลาวก็น่าจะปรับราคาค่าไฟลงได้มากกว่านี้ คนลาวบางคนก็บอกว่าขนาดค่าไฟในลาวเนี่ยแพงขนาดนี้ แต่ว่าไฟเนี่ยทั้งตกทั้งดับตลอดทั้งวัน แถมสัญญาณก็ไม่ค่อยมี รัฐลาวไม่เคยพัฒนาอะไรให้กับคนลาวเลย ปล่อยให้ใช้ไปตามยถากรรม คนลาวบางคนนะคะบอกว่าจริงๆ เนี่ยเป็นปัญหาที่มีอยู่ในลาวตั้งนานแล้ว ไฟฟ้าในลาวเนี่ยไม่พอใช้ แต่ว่าพูดไปก็ไม่ได้ เพราะว่าคนลาวส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมรับ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางการลาวก็ได้มีการออกหนังสือชี้แจงมาเลยค่ะ บอกว่าตั้งแต่ปี 2025 ถึงปี 2026 สปป.ลาวจะมีการปรับขึ้นค่าไฟเป็นประจำทุกๆ เดือน ส่วนในปี 2027 ถึงปี 2029 ก็จะมีการปรับขึ้นค่าไฟทุกๆ ปี บางคนนะคะ คนลาวก็มาคอมเมนต์บอกว่าไม่แปลกใจเลยที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าในลาวเนี่ยมีเขื่อนผลิตไฟฟ้าเยอะมากๆ เขื่อนก็เป็นของจีน ส่วนว่านักธุรกิจนั้นก็เป็นนักธุรกิจชาวไทย คนลาวต้องซื้อไฟใช้อยู่ดี แต่แปลกจริงๆ พนักงานไฟฟ้าของลาวเนี่ยเหมือนกับว่าร่ำรวยทุกคนเลย บางคนค่ะก็บอกว่าน่าสงสารจังเลย ภาครัฐของลาวกู้เงินมาตั้งเยอะแยะ สุดท้ายก็ต้องหาเงินใช้หนี้ เขื่อนอยู่ใน สปป.ลาว แต่ว่ากรรมนั้นตกเป็นของคนลาว ต้องมาช่วยกันใช้หนี้ ค่าไฟก็ต้องจ่ายแพง อย่างนี้ต้องถามแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของแบตเตอรี่ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเมื่อ 2 เดือนก่อนเนี่ยเพิ่งจะมีข่าวออกมาว่าลาวเนี่ยโดนบีบให้ชำระหนี้ทุกๆ ประเทศ แต่ว่าช่วงที่นายกลาวมาเยือนประเทศไทย ตอนนั้นเนี่ยจริงๆ ก็มาเจรจาเรื่องการชำระหนี้ เพราะว่า สปป.ลาวเนี่ยยังไม่มีเงินหมุนเวียนเพียงพอ และอีกอย่างหนึ่งหนี้ส่วนใหญ่ของ สปป.ลาว ก็เป็นหนี้ของจีนและอเมริกา ซึ่งตอนนี้ลาวนั้นโดนไล่บี้สุดๆ อย่างเช่นจีนอาจจะไม่มีปัญหามาก เพราะว่าทางการลาวได้เตรียมพื้นที่สัมปทานที่ดินเอาไว้ และสัมปทานเหมืองแร่เอาไว้ให้นายทุนจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการค้ำประกันในการชำระหนี้ บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวบอกว่าค่าไฟเนี่ยจะปรับขึ้น 100 ถึง 150% ทุกๆ เดือน ตลอดระยะเวลานานถึง 2 ปี แบบนี้เงินเดือนที่หาได้ในลาวคงจ่ายได้แค่ค่าไฟแล้วแหละ เราคงจะต้องย้ายประเทศ เห็นหลายคนตอนนี้ไปทำงานในเมืองไทยกันหมดละ สงสัยจะต้องย้ายไปมั่ง แล้วก็มีคนลาวมาบอกนะคะ บอกว่าตอนนี้คนลาวเนี่ยตาสว่างได้แล้วหรือยัง เขื่อนไฟฟ้าในลาวเป็นการสัมปทานร่วมทุนของหลายๆ ชาติ หลักๆ ก็คือจีน เวียดนาม ไทย เกาหลีใต้ แล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งอายุของสัมปทานแต่ละที่เนี่ยมีตั้งแต่ 30 ปีจนถึง 50 ปี และระบบจ่ายไฟ สายไฟ รวมถึงเสาส่วนใหญ่ก็เป็นของกลุ่มทุนต่างประเทศ แทบจะไม่มีของรัฐลาวเลย และที่หนักมากไปกว่านั้น บางจุดที่เป็นจุดผลิตไฟฟ้าในลาว ก็ต้องส่งกระแสไฟผ่านประเทศไทย เพราะฉะนั้นลาวไม่มีสายส่ง ก็ต้องเสียค่าส่งผ่านไทย แล้ววนกลับไปที่ลาว จริงๆ เนี่ย สปป.ลาวค้างค่าไฟไทยตั้งแต่ปี 2016 แล้ว จนถึงปัจจุบันค้างอยู่ประมาณ 6,000 ล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยโดนประเทศไทยทวงหนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่า สปป.ลาวใช้หนี้ไทยไปถึงเท่าไหร่แล้ว เพียงแต่ว่าคนลาวเนี่ยเชื่อมั่นว่ารัฐบาลสามารถขายไฟให้กับประเทศอื่นได้ แต่จริงๆ แล้วเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มนายทุนมาสัมปทาน แล้วก็ขายไฟกลับให้กับคนลาวกว่าจะหมดสัญญา 30-50 ปี คนลาวบางคนบอกว่าเป็นความผิดของประธานประเทศที่เอาข้อมูลมาเปิดเผย ตกใจเลย ทำไมคนลาวหลายๆ คนยังมีความคิดแบบนั้น บางคอมเมนต์เขาบอกว่าถ้าเกิดจะปรับขึ้นจริง ค่าไฟลาวก็ยังถูกกว่าไทย น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ เขาบอกว่าเขาอะเปิดร้านขายข้าวราดแกงอยู่ที่ลาว ในร้านเนี่ยมีพัดลม 10 ตัว ตู้แช่น้ำ 3 บาน 2 ตู้ ตู้เย็น 3 ตัว แอร์เปิดตลอด 24 ชั่วโมง 4 ตัว แอร์ 24,000 BTU 3 ตัว เปิดเกือบทุกวัน แถมยังมีตู้แช่ไอศครีมอีก 1 ตัว หลอดไฟนับไม่ถ้วน ลูกน้องชาร์จแบตอีก ค่าไฟเดือนที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทเอง นี่คือราคาหลังปรับขึ้นแล้วนะ สมัยก่อนเนี่ยตกค่าไฟเดือนละ 5-6,000 เอง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเป็นแผนของประเทศไหนก็ไม่รู้แหละ แต่อย่างน้อยก็เป็นแผนของผู้นำลาวที่ได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไร เป็นการขายสัมปทานให้กับนายทุนต่างแดน และเงินที่รัฐบาลลาวได้จากเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้จากเอกชนนี่แหละ เงินก็เข้ากระเป๋าตัวเอง ส่วนรัฐลาวก็ปล่อยให้ประชาชนคนลาวรับชะตากรรมกันเอง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าข้ามไปอยู่ฝั่งไทยดีกว่า ขอให้คนไทยช่วยเผื่อที่จะดีขึ้นบ้าง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไปทำงานในประเทศไทยก็น่าจะมีเงินเหลือมากกว่าทำงานในลาวแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะคนลาวบอกว่าผลิตไฟในลาวแต่ว่าเจ้าของตัวจริงเนี่ยไม่ใช่ลาวเนี่ยสิ เป็นนายทุนต่างชาติ ต้องถามว่าทำไมผู้นำลาวถึงบริหารประเทศแบบนั้น ทั้งๆ ที่ทรัพยากรเนี่ยก็เป็นของประเทศลาวทั้งหมด แต่ทุกอย่างเป็นกรรมสิทธิ์ของนายทุนต่างชาติ ที่ให้เขาเนี่ยเข้ามาหาผลประโยชน์ในลาวได้ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเราย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยดีกว่า ค่าไฟน่าจะถูกกว่าลาวอีก แล้วก็ยังได้ทำงานที่มีเงินเดือนสูงกว่า บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าเจอนายทุนไทยเข้าไป นี่แหละมาโกยเงินคนลาว แล้วก็ทำให้รัฐลาวเนี่ยต้องขึ้นค่าไฟคนลาวในประเทศ แหมความคิดของคนลาวเนี่ยก็มีทั้งเข้าใจถูก แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจความเป็นจริงได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง พอค่าไฟแพงก็มาโทษไทย แถมยังมาขอให้ไทยช่วยลดค่าไฟอีก วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องเนี่ยต้องเริ่มที่ไหน เพื่อนๆ มาช่วยชี้แนะเขาหน่อยนะคะ อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ